อมที่จะไปเจอกับคุณเพิร์ธและคุณแซนต้าแล้ว ขอเสียงดังๆหน่อยนะ ทำดี ทำถูก ทำถึง ด้านข้าง โอ้จริงๆอะไม่ต้อง sound check เลยเนาะ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าวินาทีต่อจากนี้ไป This is your moment. Please make some noise for welcome Perth and Santa.
เป็นเธอเธอ เธอเธอคนเดียวที่เข้ามาทำให้ฉันได้รู้จักว่ารักมันคืออะไร อยากให้เธออยู่ตลอดไป แค่เธอเท่านั้นที่ฉัน รู้สึกความความรักที่ ความรักดี ที่ก้าวเข้ามาในแต่ละทีไม่เห็นจะใช่ โอกาสน้อยลงทุกๆครั้งเพราะฉัน รัก ก็ไม่เป็นไรฉันได้ลองสักครั้งหนึ่ง ที่เธอนั้นยอมเปิดใจและเห็นว่ารักแท้มันมีอยู่จริงรักที่เธอนั้นมี ฉัน ใครร้องได้ช่วยร้องหน่อยนะ เธอเธอคนเดียวที่เข้ามาให้ฉันได้รัก เธอเธอคนเดียวที่เข้ามาทำให้ฉันได้รู้จักว่ารักมันคืออะไร อยากให้เธออยู่ตลอดไป นี้จะมีฉันอยู่ข้างๆเธอไม่ต้องเหงา เธอทำเรื่องราวต่อจากนี้จะทำให้เธอนั้นเข้าใจว่ารักมันคืออะไร อยากให้เธออยู่ตลอดไป แค่เธอเท่านั้นที่ใช่ วันนี้คือความจริง ฝันร้ายที่นี่คือเรื่องจริงรักครั้งนี้ที่เกิดขึ้นอยากขอให้เป็นครั้งสุดท้าย เธอเธอคนเดียวที่เข้ามาให้ฉันได้รัก เธอ สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับ สวัสดีนะครับ มาหากันเยอะมากเลย
ดีใจมากๆที่ได้เจอนะฮะ ไหนขอเสียงดังๆสักหนึ่งทีได้ไหมครับ
รักนะครับ
แค่เธอเท่านั้นไม่ใช่ใคร
นี่
ยังไงครับ
คือถ้า แฟนคลับมารอเราเยอะขนาดนี้แล้วใช่ป่ะ
ครับ
แล้วเราจะมากันแค่สองคนเนี่ยมันก็ก็
มันไม่ได้
เป็นเรื่องธรรมดาเกินไป
ใช่
ครับ
เราก็เลยพา
มา
พา น้อง
น้อง
น้องเมี่ยงมาหาทุกคนนะ
น้องเมี่ยงมา เออ
เออ
นี่เราพาลูกเรามาหาด้วยนะ
ใช่ครับผม
อยากเจอไหมครับ อยากเจอไหม ไหนสรุปนี่มากันเยอะๆนี่หาหาตัวไหน
อยากหาพวกเราหรืออยากหาน้องเมี่ยง
โอ้โห
โอ้โห ชัดเจนพี่
ไม่เป็นไรครอบครัวเดียวกันถือว่าเรา
นะ เหรอ
นี่กรี๊ดอีกแล้ว นี่ฉันยังไม่ทำเลยเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตุ้มหูหลุด
เออไม่มีคนใส่ตุ้มหูให้นี่ก็ทำใจหน่อยเนี่ย พี่หญิงซะด้วย ขอเชิญน้องเมี่ยงหน่อยครับ
ขอเชิญหน่อยครับ
DOMIIA DOMIIA เย้
โอ้โห
โอ้โห ขอเสียงให้ DOMIIA หน่อยครับ ระวังตกเวทีลูก
ลูกระวังลูกระวัง ระวังนะลูกเออ
แต่ว่าไปเรามาแค่นี้เรากับ DOMIIA ด้วย ถ้ามาคุยเฉยๆก็แปลกไป
จริง
เรามีเพลงของน้องรักเรามานะครับ ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยโอเคไหม โอเค ใครเต้นได้เต้นนะครับ แต่ดูจากพื้นที่ไม่น่าจะได้นะจ๊ะ
ไม่ไม่น่าจะพอนะ
โอเค
อ่ะเอาเป็นว่าช่วยกันร้องนะครับโอเคนะ
เต้นได้ไหมเต้นได้ไหม
ลบให้หายไปลบเท่าไรไม่หายไปฉันก็พูดอย่างนั้นแหละไม่จำได้เลยบอกว่าจะลบทุกที ยังไงตอนสุดท้ายก็แบบนี้ที่จะไว้อยู่ในใจก็ไม่มีใครรู้ดี ลบมากแค่ไหนยังรักเธอ
ฉันจะหนีไปดาวดวงโตไปตรงนั้นในกระสอบที่ไหนก็ได้ก็ไม่เจอที่ไหนก็ได้ก็ไม่เจอก็พอ เปิดเพลงของเสกโลโซอ่านดูในนั้นจะทูแมนโชว์ทำอะไรก็ได้จะได้ไม่คิดทำอะไรก็ได้จะได้ไม่คิดถึงเธอ ยิ่งลงมาจะบอกให้เธอจะลงนะเธอได้ออกไปด้วยกันคุณจะลงไม่ออกบนเธอ ว่าจะให้สองนอนนี่จริงหรือหรอเพราะแล้วมันก็ออกตาม ยิ่งอยากจะเก็บยิ่งต้องสมองก็ไม่ได้ มองอย่างนี้มันตาย แล้ว จะลบที่หายไปตลอดเท่าไรไม่หายเลยฉันก็พูดอย่างนั้นแหละไม่ทำได้เลยเพราะว่าจะลบทุกทีพูดกี่ครั้งแล้วยังไงตอนสุดท้ายก็แบบนี้คิดว่าข้างในใจก็ไม่รู้นี่ ว่าฟังฉันเองก็เริ่มจะงงว่าเธอจะหายไปฉันไปฉันชินให้อยู่แบบนี้คนเธอออกไปไม่ได้ไม่เข้าตัวอิสลาม รู้ไหมฉันจะเป็นปากว่าฉันก็ลงจะมาเราจะหายไปในคิดเธอไหมพูดเราเดี๋ยวดูไหมเธอ เอไอนั้นน่าโอเคไหม ยิ่งลงมาจะบอกว่าเธอจะลงนะเธอได้ออกไปด้วยกันตลอด ดีจริงหรือหรอเพราะแล้วมันก็ออกตามเธอ ยิ่งอยากจะเก็บยิ่งงงสมองอยู่ everywhere อยากลองเรื่องนี้มันตายไปแล้ว ทุกคนจะลบให้หายไปตลอดเท่าไรไม่หายเลยฉันก็พูดอย่างนั้นแหละไม่ทำได้เลยเพราะว่าเธอลบทุกที พูดกี่ครั้งแล้วยังไงตอนสุดท้ายก็แบบนี้คิดว่าข้างในใจก็ไม่รู้นี่ ว่าเธอ ไหนจะกอดใคร
จะกอดใครจ๊ะ
สวัสดีทุกคนเป็นทางการอีกรอบนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีนะฮะโห
นี่
มากันเยอะเลย
ตะกี้เมี่ยงหิวเมี่ยงหิวเมี่ยงเลยวิ่งไปกินข้าวมา
ใช่
เรียกว่าเติมพลังไป
ไม่ได้ไปทำอะไร
อิ่มเลยไหมตอนนี้ตอนนี้อิ่มเลยไหม นี่
เออ
เออ
เอาจริงเมื่อกี้หลังเวทีนี่มีโชว์สเต็ป เต้นเท่ๆด้วยนะ
ใช่แดนเก่งมาก
อะไรเนี่ยโอ้โห
นี่นี่ ดูสิ ดูสิ
ธรรมดาที่ไหนล่ะ